ป้ากุ้งป้ากุ้ง วันนี้อยากกินอะไร อยากกินอะไรจะพาเข้าร้านอาหาร
อยากกิน ชนิเซล
ชนิเซล มีไผอยู่บ่ เปิดป่ะนี่ เปิดไหมป้ากุ้งอยากกินชนิเซลขายไหม
Ich möchte Schnitzel essen.
พอแล้วอย่าไปพูดภาษาเยอรมันเดี๋ยวเขาได้ยินนี่หนูก็แกล้งเล่นเฉยๆ
เปิดเหรอ
เฮ้ยเขาเปิดแล้วเหรอเริ่มเปิดแล้วมั้งอ่ะ
เฮ้ยที่นี่เปิดแล้วเหรอ
พี่กุ้ง ห้ามขี้นะเขาบอก
เยี่ยวได้สิ
เอาเคี้ยวเยี่ยวได้ ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ มาชมตอกุหลาบใช่ไหมวันนี้
ตอกุหลาบ
ใจกุหลาบยังไม่ออกเนาะวันนี้ก็
เดี๋ยวมาจองตอไว้ก่อน
มาดูตอก่อนกุหลาบยังไม่ออก อันนี้ก็มาข้างแม่น้ำอีกแล้วชื่ออะไรก็ยังไม่รู้เนาะเดี๋ยวไปดูตอนท้าย
ฮะ
อันนี้เราก็จะเดินตรงกำแพงไปก็ข้างหน้าก็มีแม่น้ำเนาะ
Rüdesheim? 3. Ja, nein.
โอ้มีผักเยอะแยะเลยพี่กุ้งโอ้ เขาบอกว่าห้ามหมาขี้หนูเห็นขี้หมาเต็มเลย
คนขี้ได้ห้ามหมาขี้
เฮ้ย ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุแหละป้ากุ้ง ที่ไหนก็ช่าง โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวไปถึงแม่น้ำเดี๋ยวไปเจอกันใหม่
เขาก็บอกว่า
ไม่ใช่พูดคนเดียวกล้องไม่ถ่ายนะ
ทุกคนใกล้ถึงแม่น้ำแล้วสวยมากเดี๋ยวเราต้องให้ดูก่อน นี่ สวยมาก น้ำกระพริบกระพรับ อันนี้ก็เป็นร้านอาหาร แต่ไม่เปิดค่ะอุ้ยร้านอาหารแน่เลยเนาะ
ไม่รอแล้วนะ
ร้อนต่อไม่ร้อนนะหนาวต่อไม่ร้อนนะ เป็นร้านอาหารนะคะ
อู้ มาตรงนี้เย็นเว้ยเฮ้ย
อุ้ย โอ้โห แม่ อู้ เขาจะรออะไร
เย็นต่อไม่รอแล้วนะไปรถจักรยานหลังลูก
เห็นละ
หาเรา
อุ้ยดูแพ สวยมาก
ว้าย <laughs> you make me die
ดูน้ำพรึบพรับพรึบพรับขอเดินฝั่งนี้ดีกว่า
ไหน เนี่ยอันนี้เราได้
แซงกัน
100% เลย เขา90%เลย
โอ้ดูน้ำเชี่ยวเนาะแสดง
หมาที่เยี่ยวเลยค่ะเมื่อกี้บอกว่าห้ามขี้เขาบอกอ่ะกูเยี่ยวได้
น้ำมาจากเขา เนี่ยที่เยี่ยวประจำปะกุ้งข้างแม่น้ำ
อย่าพูดเสียงดัง ค่ะ เอาความลับมาเปิดเผยในที่สาธารณะ
ดูสะพาน ดูกิ่งไม้ กิ่งไม้เกาะเต็มเลย สะพานให้เรือลง อุ้ยดูเรือลำใหญ่มาแล้วทางนู้น บ้าน
อุ้ยนั่นมันคือหาดไทยอ่ะ
อะไรเลย คฤหาสน์ใครนะ
ลุงไปบ้านพี่ก่อนเดี๋ยวรอเรือมารับนู่น
เดี๋ยวเราให้คนขับเรือมารับก่อน
ไปเฮา Meine Hause.
ดูกำแพงนี่
Meine Hause.
นุ่นเขาใช้กำแพงทำอันนี้เป็นอะไรนี่ ยังไงบ้านประกุ
อ๋ออันนี้
ไปที่ ขังอะไรสัก อย่าง
My Monkey House
โอ้ยเรือมาแล้วเรือมาแล้ว
อันนี้ไว้ขังนักเลงเปล่าอุ้ยตายเลยเนี่ยเป็น
เรือมา เรือใหญ่มาก สวยมากจ้ะทุกคน แล้วเราจะเดินไปดูสวนดอกไม้ชื่ออะไร What the name here? Is what
Rein.
Thai? What
Hier.
is the garden here? What
Eltville.
S Village.
Eltville.
S Village Danke. S Village นะคะทุกคนที่ตรงนี้ ฮะ
Aber
เรือขนสินค้า
Der Typografismus und der Schreibkram der
เราเดินไปเที่ยวพร้อมๆกันค่ะทุกคน ถ้าตอนดอกกุหลาบออกที่นี่ก็จะดอกกุหลาบสวยมาก แต่ตอนนี้มาดูตอมันก่อน อุ้ย
ดูดิ
อุ้ยสวยนะ ดูดิ
ว้าว เดินต้องระวังเลยเฮ้ยจักรยานเยอะว่ะ
พี่สุบอกว่าตรงนี้เป็นดอกสีขาว ส่วนฝั่งนี้เป็นดอกสีเหลืองนะทุกคน แต่ตอนนี้มันก็จะมีแค่ตอของมัน อันนี้ดอกสีอะไร
ตรงนี้จะเป็นดอกสีแดงผสมขาวแล้ว
อันสีแดงผสมขาว
ตรงนี้จะเป็นดอกสีแดง
วาดภาพในใจ อันนั้นดอกสีแดง
วาดภาพในใจนะ
<laughs> อุ้ยสวยมากนะ
ดูรูปที่รูปโทรศัพท์ยายเสร็จแล้วก็ไป
อันนี้ตอนนี้มันเพิ่งเข้าหน้า Frühling มันก็จะมีแต่ต้นนั้นนะจ๊ะ ไหนป้ากุ้ง อ๋อป้ากุ้งไปเข้าห้องน้ำ ดอกยังไม่มา อะไรเนี่ย Berliner Luft คืออะไร อันนี้เป็นใครสองคนเนี่ย โอ้ น่าจะเป็นชื่อดอกกุหลาบ Blonde Rose Rodi อ๋อ อันนี้เป็นชื่อดอกกุหลาบค่ะทุกคน ตอนนี้เราพาทุกคนดูชื่อไปก่อนเนอะ เอเจโรส เราจะดูแค่ชื่อนะทุกคน เราจะพาทุกคนมารอบหลังอีกที มาดูว่าดอกกุหลาบแต่ละชื่อมันมีสีเป็นยังไง ตอนนี้ก็ดูต่อไปก่อน อันนี้เป็นที่อะไร Linda อันนี้คือที่อะไรเป็นเสาหลักเมืองอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะคะทุกคน นี่ ไรฮันพลุส มันคืออะไรสักอย่าง ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ดอกกุหลาบตัวนี้ก็จะมีแต่ชื่อนะจ๊ะ อ๋อดูดิ ระหว่างที่รอป้ากุ้งเยี่ยวเดี๋ยวเราพาทุกคนไปเข้าห้องน้ำ ไปดูไอ้ ข้างๆแม่น้ำก่อนนะคะทุกคน นี่ โอ้มีคนมาห้อยกุญแจด้วย นี่ มีคนมาห้อยกุญแจรักด้วยอะทุกคน เนี่ย โอ้โหวิว คิดถึงสภาพเจ้าหญิงสมัยแต่ก่อน เห็นวิวตรงนี้ โอ้ถ้าดอกกุหลาบออกก็จะสวยมากเลยนะ อือหือ ทั้งสองคนเข้าห้องน้ำแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นดอกกุหลาบออกหมดเลยแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ออกมีแต่ก้านมัน ไปเดี๋ยวเดินไปดูเรือกัน โอ้ดูปราสาทฝั่งนู้นสวยมาก เย็นมากค่ะทุกคนอากาศดีมากวันนี้ เดินไปหาเขาก่อน
อันนี้
นี่คือกุหลาบตอนนี้มันออกดอก
ตอคืออันนี้คือกุหลาบที่มันออกดอก
นี่คือตอ
อันนี้คือตอ
วันนี้พามาดูตอก่อน
นี่ อันนี้ตรงนู้น อันนี้ตรงนู้นเนี่ย นี่
ตรงซุ้มตรงนู้น
ใช่ ตรงซุ้ม นี่ ตรงซุ้มมันจะเป็นสวยมาก
อ๋อสีเหลือง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวตอนมันออกดอกจะมาอีกรอบนะทุกคน
ใช่
ดูตอไปก่อน
ดูไปเอาตอไปก่อน
อันนี้เข้าไปได้ใช่ไหม
เข้าได้ เสร็จแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็น
โอ้
ที่มันเป็นดอกกุหลาบที่เป็นต้นๆที่ยายให้ดูอะเนี่ย นี่กำลังเลอะกำลังเริ่มแล้ว
โหเป็นปราสาท โอ้มีแต่ตอมันถ้ามีดอกจะสวยมากเลยนะเนี่ย
อันนี้ข้างบน
ว่าอันนี้ข้างบนเราเดินได้ใช่ไหมตรงนู้น
ได้ก็เดินขึ้นไปข้างนี้ตรงนี้จะเป็นสวนกุหลาบเยอะมาก
ดอกอันนี้กำลังจะขึ้นมา
ที่ตอนนี้นะคะ นี่ไง
โอ้ ทำไมไม่มีใครบอกให้หนูใส่แมสด้วย
เนี่ย
เดี๋ยวทุกคนเขาใส่แมสกันหมดเดี๋ยวตอนนี้เราจะขอ อนุญาตใส่แมสกัน ปักไว้ก่อน เราจะใส่แมสกันค่ะทุกคน เขาใส่แมสกันหมดแล้ว ถึงว่ามีคนมองเรากันเต็มเลย มาดูรถเข็น เนี่ยเราเดินไปฝั่งนี้ดีกว่า
สีแดง
มีแต่ตอมัน ออกอารมณ์คล้ายๆสวนกุหลาบ อือฮึ ทุกคน คุ้นๆเหมือนเราเคยมานะคะทุกคน มากันอยู่ทางนู้น ปราสาทข้างบน ที่นี่สมัยแต่ก่อนเขาก็ใช้หินในการทำไอ้ ดูกำแพงสูงมากหินในการทำแบบนี้เนาะ โอ้โหดูกำแพง สูงมาก โอ้โห สวยมาก กาแฟสักแก้วไหมเนี่ย เอ๊ะ โอ้โหโต๊ะเตอะเป็นดอกไม้หมด
ตรงเนี้ย ซุ้มตรงเนี้ยสวยมากเลยตอนที่ยายถ่ายนะปีที่แล้วนะ
มีแต่ตอมันนะ
ดูต่อไปก่อน
ดูตอไปก่อนแต่ก็สวยนะ มีแต่ตอก็สวยอยู่นะ
Friedensgedächtnis
สวยแบบตอ
Hiroshima.
เอาดูตอมันไปก่อนนะคะนี่ก็คือตอกุหลาบทั้งนั้น
Look only ตอนอะ today.
ลูกออลี่ตอทูเดย์ตอกุหลาบ เฮ้ย เฮ้ย เขาพากันใส่แมสกันก็ไม่บอกหนูหนูเดินมาแบบคนก็มองหน้ามึงไม่ใส่แมสคนเดียวอะไร
เอายายก็ไปเข้าห้องน้ำอีก ผู้หญิงคนนั้นก็มองหน้ายายก็เลยตกใจเอ้ยกูลืมใส่แมสนี่หว่า
<laughs> เดี๋ยวเราไปนั่งตรงนั้นกันนะคะทุกคน สะอาดไหม นั่งรอกัน แค่นี้เหรอพี่สุ
ข้างบนไง
อ๋อเราขึ้นไปข้างบนตรงนั้นได้
We want to marry and we have
นั่นน่ะ
ตรงนั้น
ข้างบนนี้ก็ใช่ข้างบนนี้ก็ใช่
นะ
pre-wedding over there.
แล้วก็เดินนู่นไป
นี่นะคะทุกคนเที่ยวปลอดภัยต้องใส่แมส คำขวัญวันนี้ก็คือเที่ยวปลอดภัยต้องใส่แมส เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะเดินขึ้นไปข้างบนกัน มาปะกุ้ง เดินขึ้นไปข้างบน แดดดี มา
เขาทำเพื่อ
ฮะ เขาใช้เหล็กใช้อะไร ทำให้มันโค้งมาเนาะแล้วมีเส้นเหล็กด้วย ให้มันโค้งมา เฮ้ยมีเหมือนอาหารอะไรอยู่ข้างในนั้นด้วยพี่กุ้ง
นก
ของกินนกเนาะ
อืม
โอ้ดูสิไอเดียดีนะเนี่ย แต่ต้นกุหลาบมันใหญ่เลยเนาะดูดิ พี่กุ้งต้นมันใหญ่มากเลย
ต้นไหนที่พี่สุเขาบอกว่าต้นใหญ่ๆวะ เนี่ยเหรอ
นี่ลำต้นมันใหญ่อะ
ที่ยายถ่ายอ่ะที่ดอกมันสวยอ่ะ
ดูโบสถ์ ข้างบน
นี่แหละที่มันเป็นดอกสีแดงสีอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้นข้างบนกันนะคะทุกคน
แล้วนี่ยายทำที่เขาตรงนี้
เดินเข้าไปบนนั้น
แต่ฝั่งนี้เขาไม่ให้เข้า
เนาะ กุ้ง เป็นไงบ้าง
รู้สึกดีค่ะ
มาถ่ายให้เขาดูหน่อยสิ
หลังจากได้เป็นนางในมาอยู่สักหลายเดือน
เฮ้ยอันนี้รูอะไร มีรูด้วย
ดูน้ำท่อไอเสีย หลังจากเป็นนางในมาหลายเดือน
อันนี้เขาห้ามเข้าอันนี้คืออะไร เข้าไม่ได้
อันนี้ครับ ข้างบนนี้มันจะมี
ทุกคนเดี๋ยว
เนี่ยช่องนี้เห็นปะ
นี่คือหน้าต่างคนสมัยแต่ก่อนนะคะทุกคน
นี่ มันจะมีกุหลาบที่มันเป็นเครือที่สีเหลืองอ่ะที่ยายถ่ายอ่ะเนี่ยข้างบน
รู้แค่นี้โอ้เรือมา อุ้ยเรือใหญ่มาก เรือใหญ่มากเนี่ยมองลอดหน้าต่างไปได้เลย จะเดินเข้าไปตรงนี้ เมื่อกี้เราก็เดินลงมาจากข้างล่างทางนู้นนะคะทุกคน หน้าต่าง เรือ โอ้ต้นกุหลาบ สูงมาถึงนี่ ดูดิ ดูโบสถ์ตรงนั้นสวยมาก มองวิวจากข้างล่างสิ ไม่ อาจจะไม่ใหญ่แต่ก็สวย เห็นแค่ตอมันก็ happy แล้ว ดูต้นอันนี้สิเป็นตะปุ่มตะปิ่มอยู่นะ
เดี๋ยวพอฤดู
เออ
summer มันก็จะออกเป็นสีเขียวสวย
เออ มันตะปุ้มตะปิม ดูวิวจากข้างบนสิ โอ้ต้นไม้ตรงนั้นใหญ่มากเลย ตรงนั้นน่าจะเป็นร้านอาหารใช่ไหมพี่สุ
ใช่ ยายมายายก็จะไปนั่งกินตรงนั้นตลอด
Everything ปิดหมด <laughs> ช่วงนี้มาเที่ยวเราก็จะได้แค่ดู เพราะทุกอย่างปิดหมด <laughs> เที่ยวแบบ ทุกคนก็กำลัง บุญเบื่อกับการถ่ายรูป โอ้โห ตรงนี้ดูดิ น่ากลัวมากเหมือนสัตว์ประหลาดมากเลยเนี่ย ต้นไม้อะไร <laughs>
ต้นไม้เหมือนสัตว์ประหลาดมากเลยค่ะ
ต้นไม้มันสัตว์ประหลาดมาก โอ้โห จริงดิ ต้นไม้มันสัตว์ประหลาดโคตร โอ้ แต่ก็สวยเหมือนกันนะ อาจจะดูเหมือนสัตว์ประหลาดแต่ก็สวยมากนะคะทุกคนดูต้นไม้ ดูดิ เดี๋ยวเวลาดอกกุหลาบออกดอกแล้วก็จะพาทุกคนมาชมใหม่นะคะทุกคนเราก็พาวันนี้ก็พามาดูตอมันก่อน มีแต่ดอกอันนี้ ดอกอะไรห้อยตรงนี้ตรงนี้ ฮะ
จะเป็นสีแดงสีขาวสีทุกสีเลย
นี่เหรอ เป็นสีแดงสีขาวสลับกันไป อ้าวฮัลโหล
Schneeglöckchen.
ฮัลโหล wie geht's
Wenn nichts Rosen. Ja, Schneeglöckchen.
เดินสำรวจมีแค่นี้
Ey, was ist das für eine Scheiße?
<laughs> เนี่ยชอบต้นไม้นี่มากเลยนะ มันดูเหมือนของปลอมเนาะแต่มันคือของจริงเนาะ โอ้มันสวยมาก โอ้ต้นหญ้าเนี่ย โอ้ทุกคนไม่อยากจะคิดสภาพตอนมีดอกกุหลาบมันจะสวยขนาดไหน มันต้องสวยมากแน่ๆเลยตอนที่มันออกดอกหมายถึงนะตอนนี้เราก็เห็นแค่ต้นของมัน อือหือ ดู เดี๋ยวขออนุญาตไปถ่ายรูปแป๊บหนึ่งทุกคน โอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็พามาชมตอดอกกุหลาบ แล้วก็ต้นไม้สวยๆนะ ภาพตอนนี้ อันนี้เราก็จะเดินออกไปแล้วที่ประตูนี้ แล้วก็เดินออกไป
พามาดูตอดอกกุหลาบ
โอ้เห็นเครื่องบินด้วยนั่น โอ้ตอนนี้อ่ะ
ตอนนี้ถ้า summer คงจะสวยมาก
ตรงนี้ถ้าใบมันออกมันจะนี่เป็นสีเขียวหมดเลยนอกกำแพงตัวนี้ เราจะไปเดินไปทางโบสถ์ใช่ไหมพี่สกุ เดี๋ยวดู โอ้เครื่องบินอยู่ปลายโบสถ์นู่นไงเห็นไหม <laughs> โบสถ์ก็อารมณ์คล้ายๆวัดบ้านเรานะทุกคนนะ มีกำแพงหิน ใช้หินในการทำถนน เดินไปเที่ยวด้วยกันจ้ะทุกคน นี่ก็จะเหลือตึกแบบเมืองเก่าเยอะมันก็จะสวย
เราเปลี่ยนชื่อเป็นอับดุลไปแล้วค่ะ
<laughs> ถามอะไรตอบได้
ยิ้มทำไม
ยิ้มทำไมเนี่ย
เสียงดังมากเลย ว่าแต่ตื่นโคกที่ไหน ยิ้มแรงๆด้วยนะ ยิ้มทะลุมาร์กไปเลย
ยิ้มทะลุแมสเลย
ถ่ายรูปยิ้มหน่อย
ยิ้มทะลุแมสแล้วค่ะ Smile for what because we have take mask.
I don't know. Ich kann die Maske wieder aufsetzen.
We have taking smile for what because we have.
Stay here, stay here. Everybody stay here. Here, here, here.
ดูคนพยายามถ่ายรูป
โอ้ยิ้มมากเลยเดี๋ยวก่อน
ห่านใหญ่มาก ไปงั้น เราจะวิ่งหรือห่านจะวิ่ง ห่านมาแล้วมาแล้ว ได้กินของกินแถวนี้หรือเปล่า โหใหญ่มาก โหใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ๆมาก
อ่ะอย่าไล่อย่าไล่หนูนะหนูเป็นคนกลัวห่านที่สุดนะ ห้ามไล่นะห้าม ห่านไล่จิกไหมแต่เด็กน้อยอู้ตัวใหญ่มาก
ปิ๊บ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 
ห่านดินกินฟ้าห่านหญ้ากินยุงนะ อุ้ยนกก็มา
หาดินกินหญ้า
ไปแล้วมึงไม่มีอาหารใช่ไหมฉันไปแล้ว
กูไม่กินอะไรทั้งนั้นกูจะไปแล้ว
ไปแล้วเขามาดูว่า
ไม่มีใครให้อะไรให้กูกิน
เวลาคนใหม่มาเขาก็มาดูว่ามีอาหารไหมพอไม่มีเขาก็จากไป นกพิราบที่นี่อ้วนๆเนาะดูดิ
นกพิราบหน้าต้มมาก
หน้าต้ม <laughs> นกหน้าเอาไปลาบมากเลย ความคิดอกุศล
Wood and then no
เนี่ยทุกคนถึงเราจะไม่เห็นดอกแต่เราก็เห็นยอดนะพี่กุ้ง <laughs> ถึงเราจะไม่เห็นดอกแต่เราก็เห็นยอดกุหลาบกำลังแตกมาเลยค่ะทุกคน
กุ้งมานี่ถ่ายรูปเร็วๆนี่สองคนข้างหลังข้างหลังข้างหลังเร็วๆ
ฮะ เอาถ่ายรูปเหรอ
Who have more power?
ต้นไม้
Cement or flour? Huh?
ท่านอุตส่าห์ไปขึ้นเนาะ
โอ้ God what is
Who have more power?
ลูกเขาถามว่าอะไรแข็งแรงกว่ากัน
ฮะ
ซีเมนต์หรือว่าต้นไม้
อะไรแข็งแรงกว่ากันซีเมนต์หรือว่าต้นไม้
เนี่ย ดูภาพอะดูภาพให้ภาพมันฟ้อง ให้ภาพมันฟ้องว่าซีเมนต์ or ต้นไม้
ต้นไม้
ซีเมนต์ or tree
เฮ้ย เสียง เครื่องบิน
more strong
ทรี
power
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับแล้วนะคะทุกคน โอ้โห ดูทางลงไปแม่น้ำสิชันมาก กล้าไหมกล้าเสี่ยงไหม
น่ายายา โอ้ยไปกอดขวดเหล้าตายก่อนเถอะ
ดูท่าเรือนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ พาชมสวนดอกกุหลาบจำชื่อไม่ได้แล้วลืม อันนี้เราก็จะเดินกลับแล้วค่ะทุกคน เรือเยอะมาก เรือผ่านไปเยอะมาก อันนี้ก็เป็นทางเดินกลับ ถ่ายวิวแม่น้ำ
เป็นระยิบระยับเลยอ่ะ
ทุกคนดูเปลือกหอยเยอะมาก อู้เสียงหอยกระทบฝั่ง <laughs> เปลือกหอยเยอะมากป้ากุ้งอยากกินแล้วนะคนเห็นหอย ดูนี่คือเปลือกหอยหมดเลยเนี่ยโอ้โหเยอะมากเลยนะ
อันนี้
เสียงหอย
ท่านผู้ชมคะได้ยินเสียงหอยกระทบฝั่งไหมคะ
เปลือกหอย กรุณาพูดคำว่าเปลือก
ขอโทษค่ะเปลือกหอยค่ะ
Da war irgendwie
โอ้โหเสียงแป๊บๆเรือ
เปลือก หอยค่ะกระทบฝั่งได้ยินไหมคะหอยกระทบฝั่งเปลือกค่ะ
เสียง โอ้เยอะมากคฤหาสน์ของหอยอยู่แถวนี้ <laughs> คฤหาสน์ของเปลือกหอย เดี๋ยววันนี้เราก็ลากันไปกับคฤหาสน์ของเปลือกหอยนะคะทุกคน
นู่นฮาเลมฟอร์มไม้เทิร์นนู่นน่ะนู่นน่ะนู่น
โอ้โห อะไรก็ซัดมาอยู่แถวนี้หมดเลย
ฮาเลมไม้เทิร์น ฮาเลมด้วยฮาเลม
โอเคค่ะทุกคนวันนี้เราก็ขอลาทุกคนไปกับภาพเปลือกภาพหอยสวยๆ ภาพเปลือกหอยสวยๆ
ภาพหอยนะคะ
ใช่พี่กุ้ง say bye bye หน่อยพี่กุ้ง bye bye โอ้ยหายมูกด้วย
บ๊ายบาย
bye bye จะจบก็ไม่จบสักที ดูสามีแห่งชาติก่อนนะดูไกลๆดู เมียอยากถ่ายรูป หาป้ากุ้ง ขึ้นเดี๋ยวหนูปล่อย ขึ้นป้ากุ้งขึ้นเดี๋ยวหนูปล่อยลงไป <laughs> ตุ้มเลย นี่คือรถอะไรคะโอ้เขาไว้ลากเรือเนาะวางเรือลงเนาะ
ใช่
ขึ้นป้ากุ้งขึ้น
ขึ้นไปไหนอ่ะ
นั่งนี้เดี๋ยวหนูจะเข็นลงไปแน่ ยังจะกล้าเล่นอีก ว้ายทุกคนนู่นอ่ะป้ากุ้งไปเรืออยู่ไหนทำไมมารับไปบ้านเนี่ยปวดฉี่จะตายอยู่ แล้วเนี่ย
Oh, I want to go home นะ bye bye.
Okay, go swimming, ja.
ไป
ตา my home นะ my
นั่นเรือ
house.
นั่นไงเรือจอดตรงนู้น ป้ากุ้งป้ากุ้ง วันนี้อยากกินอะไร อยากกินอะไรจะพาเข้าร้านอาหาร
อยากกิน ชนิเซล
ชนิเซล นี่พายุบอ เปิดปะนี่ เปิดไหมป้ากุ้งอยากกินชนิเซลขายไหม
Ich möchte Schnitzel essen.
พอแล้วอย่าไปพูดภาษาเยอรมันเดี๋ยวเขาได้ยินนี่หนูก็แกล้งเล่นเฉยๆ พูดภาษาเยอรมันเดี๋ยวเขารู้เรื่อง ถ่าย